สวัสดีค่ะ ช่อง Napat Channel นะคะ วันนี้เราจะมายืดโคนดัดปลายวอลลุ่มทรง C สบัดนะคะ หรือ ซีเคิฟ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเริ่มตัดผมกันค่ะ ตัดตามความยาวที่ลูกค้าต้องการนะคะ จากนั้นตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้นค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ต้องการให้มีลอนเยอะๆนิดนึงนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ทรงผมที่ต้องการนะคะ นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกค่ะ ตัวนี้นะคะจะหมักทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเรามาใช้ทรีทเมนต์ยูบอลเมดนะคะ เชื่อมพันธะแบบทรีทเมนต์นะคะ รองพื้นที่ปลายผมค่ะ นวดแล้วไม่ต้องล้างออกนะคะ วันนี้กิ๊กจะใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกสูตรแข็งแรงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงน้ำยากันเลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ เคยยืดโคนดัดปลายมาแล้วนะคะ ปลายค่อนข้างที่จะ แห้งนะคะ กิ๊กจะลงน้ำยาโคนก่อนนะคะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เมื่อครบ ห้า นาทีก็มาลงปลายผมต่อนะคะ ทิ้งเวลาเพิ่มอีก สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาเรามาเช็คความยืดหยุ่นของผมกันนะคะ ให้คลี่ผมให้เป็นตาข่ายหนืดๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วแปลว่าผมยืดหยุ่นเต็มที่แล้วนะคะ การเช็คความยืดหยุ่นสำคัญมากเลยนะคะ ลอนจะเด้งไม่เด้งก็ขึ้นอยู่ขั้นตอนนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบค่ะ แชมพูล้างสารเคมีนะคะ จะช่วยเปิดเกล็ดผมนะคะ และล้างสารเคมีที่ตกค้างบนศีรษะลูกค้านะคะ เวลาช่างไดรีดหนีบนะคะ กลิ่นอายของเคมีที่ตกค้างจะได้ไม่มีนะคะ หรือมีหรือลดลดน้อยลงค่ะ ค่ะ เรามาดูผมที่ผ่านการลงน้ำยาแล้วนะคะ เวลามัดปมนะคะ ปมจะไม่คลายตัวนะคะ จากนั้นเราจะมาคืนสภาพผมให้ กลับมาแข็งแรงนะคะ ด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ค่ะ นวดทรีทเมนต์ไปที่ปลายผมนะคะ และใช้น้ำร้อนนะคะ ราดไปที่ผมค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าผมคืนสภาพหรือยัง ให้มัดปมเหมือนเดิมนะคะ ถ้าผมคลายตัวแบบนี้แล้ว แปลว่าผมคืนสภาพแล้วนะคะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดแล้วค่ะ แล้วนำลูกค้าไปเป่าผมให้แห้งสนิทค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์ป้องกันความร้อนด้วยนะคะ เมื่อเป่าผมแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการยืดโคนค่ะ รีดโคนผมให้ตรงเว้นปลายผมเพื่อม้วนลอนนะคะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการม้วนลอนนะคะ นำไปผมจุ่มน้ำอุ่นค่ะ และฉีดสเปรย์น้ำนมของสามบวกนะคะ จากนั้นก็หวีให้เรียบค่ะ ม้วนให้ตึง ดึงให้ขึ้นเงานะคะ ผมลูกค้าท่านนี้ค่อนข้างที่จะ อ่า เส้นเล็กนะคะ แต่ไม่เล็กมากนะคะ ที่จะใช้แกนอยู่ที่ สิบหก สิบแปด และก็ ยี่สิบ ค่ะ ผมแข็งแรงนะคะ จะตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เดินไฟ ยี่สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็นำแกนออกได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นการรีดลบรอยยางนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำนมไปที่รอยและรีดทับให้เรียบตรงเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการลงน้ำยาโกกนะคะ ที่จะใช้น้ำยาโกกแบบครีมลงในส่วนที่ยืดตรงนะคะ และ ลงน้ำยาโกกแบบน้ำในส่วนที่ดัดลอนค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ จะเป็นขั้นตอนการบำรุงเพื่อปิดเกล็ดผมแล้วนะคะ จะใช้แชมพูเคราตินของสามบวกค่ะ และบำรุงด้วยทรีทเมนต์นาวินซี่นะคะ หรือสปาเคราตินก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดนะคะ แล้วเป่าให้แห้งสนิทเลยค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งนะคะ ให้ใส่ argan oil ไปที่ปลายผมค่ะ ตัวนี้จะช่วยกระชับลอนและลดความชี้ฟูของลอนนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มนะคะ ทรง C สบัดหรือ C เคิร์ฟ นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ติดตามคลิปต่อไปค่ะ สนใจผลิตภัณฑ์สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย